ผมขอขอบคุณพี่ป้าน้าอาที่ช่วยกันทำงานให้งานนี้มันเกิดขึ้นมาได้นะครับทั้งคนที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง นะครับกับญาติพี่น้องซึ่งให้เกียรติมาร่วมงานทุกท่าน กับ พี่ๆนักธนูทุกท่านที่ผมแกล้งมาทุกคนแต่ทุกท่านก็ยังรักผมอยู่ยังยังมายังมาร่วมงานอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนสมัยเด็กๆที่ไม่เคยทิ้งกันเลย ขอบคุณครับขอบคุณน้องแป้งขอบคุณน้องปิ๊กนะครับสำหรับ presentation สวยๆขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับ
Step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand.
ขอให้ทั้งสองรักกันจนตราบนิรันดร์ครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณคุณประมวลปิ่นมากนะคะนายก
Stand still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take.
คุยกันได้ยังไงอะ
ก็
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็อย่างที่ดูใน วี ดี อาร์ บางคนอาจจะไม่ได้ชมไปนะครับที่ก็คือเป็นเรื่องโก้ๆของน้องเขาอะครับที่
ใช่
พอดีผมเดินขึ้นไปขอเบอร์สองแถวเพื่อจะกินข้าวกันแต่น้องเขาอะดันบอกเบอร์ของเขามาซึ่งผมไม่ได้ขอผมขอเบอร์สองแถวครับ
ซะงั้นเนี่ย อันนี้คือฟังผิดหรือว่ายังไงคะเนี่ย
มันมันพ่วงออกไปเฉยๆ
เหมือนแบบเป็นใจอยากเจอแล้วพี่เขาต้องมาขอเบอร์ฉันชัวร์เลยเขาจะขอเบอร์ปุ๊บบอกไปเลยใช่ไหม แอบชอบเขาก่อนใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
เป็นคนนิสัยดีนะคะแล้วก็อบอุ่น นะคะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ต้องพูดอะไรมากคือเราคบกันแบบ สบายๆจะไปไหนจะทำอะไรก็แค่บอกว่าอยู่ที่ไหนไปไหน ก็แค่นั้นไม่ต้องมา
Thousand years. I love you for a thousand more.
อิ๋ว แต่งงานกับพี่ไหม
แต่งแล้วค่ะ อู้ค่ะจะมาให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราในวันนี้ด้วยค่ะ สุดยอดมากอ่ะขอดูถ่ายรูปให้เห็นนิดนึง
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand
ครับ วันนี้ก็น้องกล้าก็เยกังปรมังสุขังโลเก แปลไม่ได้ <laughs> ถ้าแปลแล้วแย่เลย <laughs> เอาที่สามพอไหม ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย เอาโอเคจัดไป
อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้ถึงจะมาช้าไง แต่ก็พยายามมาเต็มที่พอดีมีธุระต้องขอโทษทีครับ นี่โอเค ก็ไงขอให้เพื่อนมีความสุขมาก แล้วก็เป็นคู่รักที่หวานแหววกันตลอดทั้งปีไปด้วย <laughs> โอเคครับ
ก็ สมัยสดๆว่าวอย่างเบิ้ลแหละครับ
โอเคขอมีความสุขมากครับ โอเค
รอรอวันนี้มานานมากแล้ว ดีใจมากเลย ให้เห็นเพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝาเขาสักทีไม่ต้องว่าวแล้ว ดีใจเพื่อนดีใจด้วย ดีใจด้วยครับ รออีกสองคนสามคนเนี่ยพี่ชายด้วยนะ เมื่อไหร่เมื่อไหร่ไอบอลด้วย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้ลุงกล้ากับพี่อิ๋ว มีน้องเป็นเพื่อนน้องแตงเร็วๆนะคะ เย้
ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีของเพื่อน กว่าจะมีวันนี้ได้บังคับมันแทบแย่ วันนี้ วัน วันนี้นะ อย่างน้อยอ่ะสาม สิ้นปีคลอดเลย
ครับผมก็สำหรับอิ๋วกับพี่กล้านะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับรักกันนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับอวยพรเหมือนคนแก่เลย แต่ว่าวันนี้มาอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยแหละแต่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ให้พี่อยู่เป็นคนข้างๆกันตลอดไปนะคะ ก็รักเข้าใจอภัยอดทนกันนะคะ
ก็ดีใจกับเพื่อนด้วยที่เพื่อนได้แต่งงานแล้ว ขอให้มีลูกไวๆค่ะ ขอให้ลูกเหมือนน้องปาล์มค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขครับรักกันนานๆครับ
ก็ยินดีกับพี่ก้ากับอิ๋วด้วยนะครับ ก็ขอให้ดูแลกันดีๆ ตลอดไปนะครับ เพื่อนๆก็คอยดูคอยติดตามนะครับ ดูแลดีๆกันนะครับ สวัสดีครับ
ขอให้อิ๋วกับพี่ก้ามีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ลูกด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 กค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานแต่งงานของพี่ก้านะคะ ซึ่งตรงกับวันเด็กนะคะ ยินดีกับพี่ก้าที่ได้เมียเด็กนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้พี่ก้าดูแลอิ๋วดีๆนะคะ มีความสุขเรื่อยๆ ขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็รักเพื่อนหนูนานๆ วันนี้ก็ปั๊มลูกเยอะๆ ขอ เอาน้องปาล์มน้อยๆ แล้วก็ เอาแบบว่าลูกที่น่ารักน่ารักเอาน้องทะเลมาฝากก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอให้อิ๋วกับพี่ก้ามีความสุขมากๆนะคะ ก็ฝากดูแลเพื่อนด้วยฝาก อิ๋วเป็นคนที่น่ารักนะ ถึงแม้จะง้องแงนิดหน่อย ก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของ หนู ก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ มีลูก ตัวน้อยๆเร็วๆ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้วันดีนะครับ ผมก็ต้องอวยพรให้ลูกสาวกับลูกเขย รักกันนานๆ เหมือนเหมือนพ่อกับแม่ทุกวันนี้ แต่พ่อพ่อพ่อเจะชู้นิดนึงนะ
วันนี้วัน วันดีของลูกนะคะ แม่ก็ดีใจที่สุดเลยค่ะ ที่มีวันนี้